วันนี้ <coughs> อะไรนี่กระบี่ผีเสื้อดาวตกผีเสื้อดาวตก <laughs> มันยังนอกบ้านนอก กระบี่ผีเสื้อดาวตกนะครับเกมเก่าๆสมัยไหนนะผมอยู่ม.3 ม.3 ม.2 จะเป็นยังไง ริงรีวิวข้ามไปเลยชึบ <laughs> มาฟันกันดีกว่าเล่นคนเดียวด่านไหนดีด่านไหนดีด่านไหนมันด่านไหนมัน โหลดแล้วก็ติดตั้งเลยครับด่านมันเมืองจีนหัว เมืองหิมะป้อมอินทรีเอาเมืองหิมะดีกว่าแฟบ <coughs> ไปเป็นไผวะ กระบี่ผีเสื้อดาวตกไอ้เอี้ยวนี่ เอาไปขาคมคืน มึงสิคมขืนผู้สาวกูบ่นี่ผลักไปเลย ส่งสายตาอีกเดี๋ยวกูไปซอยเด้ออีละทางนั่นแหละ แฟบโดดหายตัวไปเลยบ่านี่มึงบ่ ผู้ชาย บอกว่ากิ๊กบ่เนี่ยไป ไปซอยมันแน่ เจ้าต้องไปซอยมัน ไปซอยมันมันถึงลุ่มโซมแท้เฮียนี่โอ้ย เนี่ยได้เดี๋ยวค่อยไปซอยขอช่องดอก เอาไปขังไว้ไซละ มาแล้ว นี่เบาๆไปแล้วครับหาศัตรูดีกว่า หามัน นี่เปลี่ยนทวนแบบใหม่ เข้าไปใกล้มันจะดูดกันนะครับหนีบ่ได้ต้องขามันขามันขามัน นี่ โซโอย โซ โอ้ยนอเอาขากันไปเอาขากูลงไป ขากู ข้างหลังข้างหลังเอามึงหันมายังนี่เอา ตาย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  หงายหลังไปเลย บักปอบ ลุ่มกูนี่บอก โซอ้าวมาลอยหลังคืออีก อ๋อเนาะอ๋อโอ้ยลุ่มบ่ลุ่มบ่ยัด นี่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  โดนโซ ไปกูตาไหนกันกัน ลุกตื่นทำไม เฮ้อเฮ้อ โอ้ โอ้ยเนาะเอาคืนบ้างเอาคืนเอาคืนเอาคืน เอาคืนบ่ถือ นี่นี่มึงบอมึงบอ ตั้งกลาง โอ้วะ โอ้เออเออเออ เออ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 เป็นยังไงบ้าง เออโอ้ยโอ้ยเอามั่งเอามั่ง ขอมั่งนี่เป็นไหนเจอไม่ตายกูมึงเนาะ ท่าที่มันวะ โอ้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 เนาะ ปานมวยวัดบัดนี้เอาปานมวยวัดท่าไม่ตาย อ้าวหอด หมุน โอ้ยถอยหลัง ถอยหลังเนาะ มามา โอ้ยเลียนไม่มันฟันโอ้ยน้อง ตายกูตายตายกูตาย เออเออ เออ นี่นี่ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยตายแล้วมึงตายแล้ว อะไรอีกวะ เดี๋ยว เป็นมึงนี่ เอานี่เซฟกูบัดนี้ มึงเซฟกูแท้ โอ้ยบ่ถือตายละมึงเอาดาบใหญ่มันเอาดาบใหญ่มัน ยังอยู่วะขึ้นทวนเอาดาบใหญ่ เจอดาบใหญ่กูบาดนี่มึง ถ้ามันตายดาบใหญ่กูบาด โช โชโอ้ยนอ อ้าว จังไดจังไดจังได เรียนใส่เลยครับ ลากดาบมา มาโซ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 จังได เอาบอกได้ละร้อยมือกูบาดเอา ปืนบอกนี่ เหยียบซื้อกูยานเจอพวกเราโอ้ โอ้เออ โอ้ยนอว่าได้ไม่ตายลอยหลังกูจ้อย เออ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  นี่ นี่ นี่เสร็จ เสร็จเสร็จ หัวเนี่ย โอ้ ความ นี่ นี่ คือมาหลาย สูงมาหลาย โอ้ นี่ มุมกล้องมันจะมั่วหน่อยนะครับ เกมนี้มุมกล้อง เดี๋ยวครับผมจะแสดงไม้ตายอันนี้ให้ดูครับ ถอยก่อนนี่เอานี่ครับ ใส่ตรงไหนบ้างเนาะกินอะไรเนาะบ้างเนาะใช่ นี่ครับ นี่เสร็จกูแท้ๆมาเลยครับ เอาถือปืนก่อนเออมันออกกับว่าถือซ้ำคอมโบ หาแดกดากมันนี่ เอาลอยหลังเอาแทงดากสายเหลืองบัก สายเหลืองบ่สายเหลืองเอา โหดแท้ สายเหลืองแมนบอนี่เป็นไดเอาขึ้นแบบสาสมสายเหลือง โอ้ โช เซเป็นเซเลยอ๋อวันเมาเหล้า เอา เสร็จกู โอ้ โหว่าสิใส่ไม่ตาย เออ เอา นี่ โอ้ยเนาะ โช โชโช โช ไม่ตายครับลุกขึ้นเจอไม่ตายกูเลยครับ ลุกขึ้นเจอไม่ตายกูเลยครับ นี่แม่มึงบอมึงเก่งแท้ เจอสายกู เจอ เซฟกู เซฟกูมึงว่าตายนี่ เอาฟันยังใส่ราคากูเลยบอกบักห้านี่ก็ได้ เมาอย่างเนี่ย โช ดูท่านี้นะครับ มันจะมีท่าตีลังกานะครับ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นท่าไหน อ๋อ โอ้ มันมีท่าตีลังกาด้วยโดด นี่ นี่ เอามันฟันอีกแล้วบัด ลอง ครับ ฟันแบบโชกๆอย่างนี้ก็ได้ครับ หมุนครับหมุนครับ บ่ถือ สวัสดีครับ บ่ถือบ่ถือ ขามันโซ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 เรียบร้อยครับตายเบิดแล้วครับ ตายเบิดแล้วก็ไปพังประตูครับ เขาสิใส่คอมโบใดพังประตูเอานี่แล้วกัน เบิ่งคอมโบนี้ครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ SW SW คลิกนะครับ SW บึ้ม อ้าว พังประตูครับจังสีชนะครับพังประตูครับตอนนี้เขาขาเขาเบิดแล้ว ถ้าจะหมุนแบบนี้ให้กด ถ้าจะหมุนแบบนี้นะครับให้กด A D S กดชิป ตอนนี้นะครับ ทำเพียงนะครับเพื่อเล่น นะเล่นเป็นอยู่ป่ะเคยเล่นอยู่ป่ะ แหมไรสาระ เขาผ่อนคลายความเครียดบักคำนี่บอกไรสาระ ผู้ดูหิมะไม่เป็นไรไม่สนใจ เราก็เล่นของเราไป เป่าไปเถอะเอาห้างห้างห้างเอาบ่ห้างอีก รอบนี้โซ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  อีกเทื่อนึง เรียบร้อยครับเรียบร้อยจบ ด้านนี้ต้องคายเบิร์ดขาเบิร์ดแล้วก็มาพังประตูครับผ่านเรียบร้อยจบครับ มึงให้มันผ่านมันได้เสียบ บอกได้เห็นงานลมแรงต้องเจอแบบนี้ อีนี่เป็นตาเอาเถอะวะ พูดนะ เรียบร้อยครับสำหรับด่านเมืองหิมะ เอาไว้ซ้ำนี้ครับ